ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยประจำวันที่สิบสองนะครับฮานอยมัดรวมนะครับก็จะเด่นสี่นะครับ ตัวเจาะก็ตามที่เลยนะครับก็จะมีสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้านะครับ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้าแล้วก็สี่ ศูนย์นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับก็เด่นสี่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีสี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่งแล้วก็สี่ สองนะครับ เรามาดูผล ของวันนี้กันบ้างนะครับ ผลของวันนี้ครับโอ้โหก็เสียดายนะครับของวันที่สิบเอ็ดนะครับฮานอยมัดรวมหลุดเลยนะครับ มาแค่เป็นหลักร้อยนะครับ มาเป็นหลักร้อยแค่ครั้งเดียวเองนะครับ โอ้เสียดายผมยังงงนะครับส่วนมากแล้วก็ เข้ามาตลอดนะครับเข้าดีมาตลอดเลยนะครับ ก็มีเข้าหนึ่งตัวสองตัวบ้างนะครับก็จะเข้ามาตลอดนะครับ แต่คราวนี้หลุดเลยนะครับโอ้โห ถ้าเริ่มนับมาเนี่ยตั้งแต่ผมให้มาเนี่ยก็ โอเคเริ่มจากวันที่หนึ่งนะครับ มาถึงวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับสิบกว่าวันนะครับไม่หลุดมาหลุดวันที่สิบเอ็ดนะครับโอ้โหผมยังสงสัยเลยนะครับ โอ้โหเสียดาย นี่ทำไมมันหลุดนะครับผมก็ยังก็ยังสงสัยอยู่นะครับ เอ่อส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับก็จะเด่นหนึ่งนะครับผมเน้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับก็บอกกันได้หนึ่งสามตัวนี้นะครับ เข้านะครับ ก็เข้าแค่ทีเดียวนะครับเข้าเฉพาะกิจนะครับ นะครับก็พรุ่งนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับ ในฮานอยมัดรวมนะครับก็จะเด่นสี่พรุ่งนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับสี่ก็จะเข้าหรือเปล่านะครับ แหมสิบกว่าวันนะครับ ก็จะมี ก็จะมี สี่สาม สี่สี่ สี่แปดนะครับ สี่หกนะครับ สี่ห้านะครับ สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หกแล้วก็สี่แปดนะครับ ส่วนฮานอยภูมินะครับก็จะเด่นสี่เก้านะครับสี่หนึ่งแล้วก็สี่สองนะครับ ก็ยังไงพรุ่งนี้ก็ มารอลุ้นกันดูนะครับ แต่ยังไงก็อยากใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับสวัสดีครับ